สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I
I
I love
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 Japanese
Japanese นะคะ ค่ะก็เรียนภาษาญี่ปุ่นชิคๆกับไมค์
ทากะ
และฮีโร่ครับ
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะมาอยู่ท่ามกลางหนุ่มๆนะคะ ซึ่งอันไม่โสดนะคะ คนนี้โสดอยู่ <laughs> แต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมยังไม่ค่อยรู้สึกชุ่มชื้นสักเท่าไหร่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ ก็ วันนี้เราจะมาเรียนคำว่า
คำว่า半信半疑半信半疑นะครับ
ค่ะฮันชิงฮันกิแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ
ค่ะแล้วงั้นเรามาดูคันจิก่อนดีกว่า
ฮั่นฮั่น
ใช่
ฮั่นฮั่นแปลว่าครึ่งครับ
ค่ะ
กิแปลว่าสงสัยฮั่นครึ่งชิงเชื่อครับ
ถ้าแปลตรงๆมันก็จะแปลว่าอะไรนะครึ่ง
ครึ่งสงสัย
ใส ครึ่ง
ครึ่งเชื่อครับ
แต่ว่าภาษาไทยไม่พูดนะคะภาษาไทยเราจะพูดว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะค่ะเราจะใช้ยังไงคะตอนไหนใช้เหมือนภาษาไทยไหมคะ
ใช้เหมือนภาษาไทยไหมก็น่าจะ
ใช้เหมือนกัน
ใช้เหมือนกันนะครับ
พูดลอยๆเลยได้พูดไม่ต้องมีประโยคตามหลังไม่ต้องมีอะไรตามหลังก็ได้
半信半疑เท่านั้นก็ ใช้ได้นะครับ
เช่นขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
เช่นนะครับสมมติว่าผมมีเพื่อนนะครับแล้วเขาบ้าๆนะครับแล้วก็พูดล้อเล่นคนที่นิสัยล้อเล่นมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไมค์บอกว่าเอ๊ะเขาจบมหาลัยโตเกียวนะ เอ๊ะจริงหรือเปล่า
ค่ะ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ
โอ้อย่างนี้
ก็แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ใช่ก็ส่วนใหญ่นะครับก็ เชื่อไม่ได้แต่ว่า ไม่ใช่จริงหรอกก็ไม่แน่ใจนะครับก็50% 50%นะครับเอ๊ะเดี๋ยวเชื่อไม่ได้ประมาณแบบนี้นะครับ
ใช่นะคะอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า ฮีโร่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นกระเทยอะไรเงี้ย
รู้ได้ยังไง
จริงเหรอ น่าจะใช่น่าจะใช่
<laughs> พูดเล่นล้อเล่นไม่ใช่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 
อันนี้ใช้ไม่ได้นะอันนี้เราจะบอกว่าน่าจะใช่นะคะ
<laughs>
นะคะไม่ใช่ฮังไม่ใช่ฮันไม่ใช่อะไรนะ
ฮันชิฮัน
ไม่ใช่ฮันชิฮังกินะคะแปลว่าน่าจะใช่
半信半疑ใช่ 半信半疑ก็คือว่าต้อง50% 50%นะครับ
ครึ่งครึ่งนะคะ
ครึ่งครึ่ง
ในขณะเดียวกันขอแถมคำหนึ่งดีกว่า
อ่า
ถ้าเราจะบอกว่าแน่ๆเลยชัวร์ป้าบคนเนี้ย ชัวร์ป้าบแบบแน่ๆเลยอย่างเงี้ยเราจะพูดว่ายังไงคะ
พูดว่า絶対
โอ
เด็ด้ใจ
เจ็ดตาย
絶対
อย่างเช่นถ้าเราจะบอกว่ามาซาฮิโร่นี่เป็นเกย์ชัวร์เลยเราจะพูดว่า
ああ、正弘さんも絶対ゲイだね。
ไม่ใช่เลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่
นะคะ
แน่ใจ
แน่ใจเลยนะคะ
สมมุตินะครับ
แน่ใจ
สมมุติ
ตัวอย่างตัวอย่างไม่ใช่เรื่องจริง
ตามนี้นะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินนะคะฮีโร่นะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแมน
<laughs> ไม่ใช่
100% นะคะ
อืม
100% นะคะ
ชอบผู้หญิงครับ
โอ้นะคะเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนี้นะคะ
<laughs> อย่าลืมติดต่อตอนนี้นะ
ผมด้วยผมด้วย
นี่รู้สึกภรรยาดูอยู่นะคะเนี่ย ค่ะขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะพาคุณทากะให้ออกนอกลูกนอกทางนะคะ ค่ะก็เวลาของเราก็หมดลงแล้ว วันนี้เราเรียนคำว่า
半信半疑นะครับ
絶対
นะคะ ก็อย่าลืมจำและนำไปใช้กันนะคะ หมดเวลาของเราแล้ว
ครับ
ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ